เอาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่น้องวันนี้จะพามาชมลำไยลูกใหญ่มากครับเมื่อเช้านี้ดูไปแล้วลูกเล็กอันนี้แปลงใหญ่ครับ เหมาะสำหรับที่การจะเก็บแล้วครับจะเก็บเกี่ยวแล้วครับมาดูครับมาชมครับ นี่ครับ ลูกใหญ่แล้วครับอันนี้ อีกภายในสิ้นเดือนนี้ก็จะได้เก็บแล้วครับ แปลงนี้ลูกใหญ่แล้วครับ อันลูกมาเศร้านี่ไปใส่ปุ๋ยมา ลำไยสามเดือนครับอันนี้ห้าเดือนแล้วครับห้าเดือนแล้ว มาชมกันลูกดกมากแต่งแล้วครับอันนี้ ลูกเต็มเป่งแล้วครับ ลูกเอฟเอฟเลยครับพี่น้องบัดนี้ครับพามาชมบ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ อันแปลงที่แล้วนั่นเป็นลูกน้อยครับมาเศร้านี่ คนละแปลงอันนี้แปลงใหญ่ครับ ลูกใหญ่พร้อมที่จะเก็บภายในสิ้นเดือนนี้แหละครับ ตอนนี้ก็มาใส่ปุ๋ยเร่งอีกชุดหนึ่งนะครับเร่งความหวานครับ มาเบิ่ง ทานข้าวเที่ยงไปแล้วกับบัดนี้ก็ ก่อนสิลงงานก็มาชมลำไยครับ มาชมลำไยหวานๆครับกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็มาชมลำไยหวานๆก่อนสิลงงานครับมามามา ชุดนี้เป็นชุดลูกใหญ่ครับภายในสิ้นเดือนนี้ก็จะเก็บเข้า โรงงานเข้าโรงนะครับ นี่ครับลูกเอฟเอฟครับแต่ง เรียบร้อยแล้วครับแต่งแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับเมื่อเช้านี่มันเป็นลูกที่ยังไม่ได้แต่งครับมันดก อันนี้แต่งแล้วก็จะเป็นพวงไผ่พวงมันครับพี่น้องบ่ให้มันหลายโพดครับขันหลายโพดลูกบ่ใหญ่ครับ ขันเขาแต่งแล้วมันก็จะเป็นลูกเป็นพวงครับเป็นพวงงามๆครับ เมื่อเช้านี้ลูกดกโพดครับยังไม่ทันได้แต่งครับ นี่ครับ ขนาดแต่งแล้วนะครับพอใหญ่มามันก็จะลูกมันก็จะแน่นครับ แน่นเองครับพอใหญ่ขึ้นมาครับดูครับห้อยลงตรงเตงครับ สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลย ถ้าเป็นอยู่แถวบ้านเราอีสานบ้านเฮานี่ ดกสำไหนเฮงดี เฮงดกเฮงมาก สิได้กินหลายๆแต่ว่าอยู่พี่มันดกไปได้ครับลูกมันสิบ่ใหญ่ครับบ่งามครับ มาใส่ปุ๋ยครับ เอาปุ๋ยมาใส่บำรุงอีกรอบนึงก่อนที่จะเก็บ เข้าห่มก่อนมาเบิ่งในห่มครับ อันนี้ปุ๋ยใส่ไปแล้วลูกนึง พักเที่ยงกันเลยบ่ายๆมาใส่ต่ออีกสองลูกครับ มาส่องทางห่มครับเมื่อกี้มันอยู่ในแดด อ่าเป็นไงเบิ่ง พนักงาน ถ่ายไลฟ์สดให้เบิ่งก็ยังไม่ทันได้ใส่หมวกอยู่ ก่อนจะลงงานเอาซะก่อน พี่น้องทานข้าวของคาวไปแล้วมาชมของหวาน ลูกใหญ่ๆเป่งๆครับเอฟๆครับ พวงใหญ่ๆครับ พวงหนึ่งก็เกือบกิโลครับพวงนี่โมเมนกิโลเลยจีครับกิโลนึงเลยนะครับ ไปเบิ่งตำๆใกล้ๆกันไปไปเบิ่งตำๆใกล้ๆ ตำๆใกล้ๆลูกใหญ่เหมือนกันครับ สุดยอดเลยครับ ผมก็เฮ็ดลำไยมาแต่งานแหละผมก็บ่ บ่ฮู้คือกันว่าเขาเอิ้นลำไยอิหยัง เห็นแต่เพลงก็ฮ้องว่าลำไยกะโหลกแม่นบ่ มาชมภาพไกลๆครับพี่น้องมาชมภาพไกลๆไปเลย โอ้ย ดกมาก สิ้นเดือนนี้ก็พร้อมที่จะเก็บแล้วครับเขาจะมาเก็บแล้วครับสิ้นเดือนนี้ครับ ลูกใหญ่มาก สวัสดีครับที่เข้ามาทักทายนะครับสวัสดีครับแล้วก็ผู้รับชมสี่สิบท่านครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมมาทักทายสองท่านด้วยครับ เอ่อขออนุญาตขอประทานอภัยขอโทษนะครับที่เข้ามาทักทายสองท่านครับผมอ่านบ่ออกครับภาษาอังกฤษครับ เอาเป็นว่าขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายมาชมครับ ขอบคุณครับสองท่านที่เข้ามาทักทายครับ ที่นี่จันทบุรีครับอำเภอสอยดาวครับ มาชมลำไยกันไปมองหม ไปเบิ่งพาไปเบิ่งมองหมหมครับ ยุงก็เยอะ ตอนนี้มาใส่ปุ๋ยอีกครับบำรุงอีกรอบสุดท้ายครับ รอบสุดท้ายก็สิเก็บ แล้วครับภายในสิ้นเดือนนี้ก็สิเก็บแล้วครับ แปลงนี้ แปลงนี้แต่งแล้ว ลูกงามแล้วพร้อมที่จะเก็บแล้วครับ เลยมาบำรุงปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง บำรุงปุ๋ยอีกรอบหนึ่งก็สิเก็บแล้ว ลูกหนักมาครับพวงหนึ่งเกือบ ครึ่งโลเป็นโลได้ครับพวงใหญ่ๆพวงยังสี่ก็น่าจะพวงละโลครับ ลูกใหญ่ขาวมากครับ สวัสดีนะครับพี่น้องที่เข้ามาทักทายครับ คุณ สุกัญญาครับโอ้คุณสุกัญญาครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุกัญญาครับ สวัสดีพี่ท่าน S I R M A N D R ครับ สวัสดีครับผม อ่านได้แต่เป็นสระครับจะอ่านชื่อไม่ออกครับขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ก็ขอให้ นี่ครับพามาชมลำไยครับพร้อมที่จะเก็บแล้วครับ มาใส่ปุ๋ยบำรุงอีกรอบหนึ่งครับ ดกมากพี่น้องเต็มเลยครับ พวงใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับ เดี๋ยวไปชมน้ำผุนแห้งดกครับ แดดพอดีแดด แดดกำลังมืดครับ แดดลดลงแล้ว นี่ครับ โอนโต้นเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับที่เข้ามารับชมห้าสิบกว่าท่านนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ให้ครับ มาชมลำไยน้ำกันครับฝนก็จะตกแล้วครับพอดีใส่ปุ๋ยแล้วพอดีฝนตกก็พอดีแหละครับ มาใส่ปุ๋ยบำรุงอีกรอบครับก่อนที่สิเก็บเข้าลงนะครับ เข้าโรงงานเข้าอันนี้แหละครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาทักทายครับ ทักทายสวัสดีครับทักทายสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สี่ท่านที่เข้ามาทักทายนะครับสวัสดีครับเป็นภาษาอังกฤษขอโทษขอประทานอภัยด้วยนะครับที่ผมอ่านไม่ออกครับผมก็เลยไม่ได้อ่านครับแต่ผม ขอกราบขอบพระคุณครับที่เข้ามาทักทายครับสี่ท่านครับ เข้ามาให้กำลังใจครับ แล้วก็ผู้ชม นำครับผู้ที่เข้ามารับชมนำห้าสิบหกท่านครับ กดไลค์ให้หนึ่งครับ อ่านออกอยู่ท่านหนึ่งครับสุกัญญาครับ คุณสุกัญญาครับสวัสดีครับ คุณสุกัญญาครับมาเบิง ลำไยน้ำกันครับลูกใหญ่ครับเป่งเป่งเอฟครับ รู้จักไหมครับเขาเอิญลำไยอย่างครับผมเฮ็ดมาตั้งหลายปีครับผมไม่เคยถามตาแกเลยเคียว่าลำไย เขาเอิญลำไยอย่างลำไยกะโหลกบอกเฮ้ยไม่ใหญ่อย่าง เห็นแต่ออดโฟเอสต้นห้องลำไยกะโหลกอะไรอย่างพี่คอยนวลอยู่สวนลำไย สวัสดีครับที่เข้ามาทักทายใหม่อีกแล้วครับ สวัสดีครับ ไลน์ แอด T U N W A C H A N E L สาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่ง S R K S I T หนึ่งศูนย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุคนครับที่เข้ามาให้กำลังใจครับ ที่เข้ามาทักทายครับ มาชมลำไยน้ำกันครับ ลูกเป้งๆครับที่ที่จันทบุรีครับ จันทบุรีอำเภอสอยดาวครับ อยู่ติดกับ ห่างจากนี่ไปยี่สิบกิโลครับ ติดชายแดนเขมรครับ ติดกับสวนส้มครับ สวนส้มกับซับตะลีครับ ซับตะลีสวนส้ม แล้วก็เตาถ่านครับ ทางทุ่งขนานทางนี้ครับ อยู่ติดชายแดนเขมรอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับบ่ห่างหรอกครับ อยู่ในสวนส้มนี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆเขาแหลมเลยครับ มองไปตอกบัตรเขมรครับ ขอขอบคุณ วันนี้ก็สิอ้ายสร้อยก็จะได้ไปใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เพราะว่ามันได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวมันสิบ่แล้วครับ ฝนก็สิตกแล้วครับ เดี๋ยวบ่ทัน ก็สิขอเข้าคำว่า ขอบคุณสุขูสุคนและขอบคุณที่เข้ามาทักทายและขอบคุณที่เข้ามาชมและเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ ขอบคุณครับ สุขูสุคนครับ ขอให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานครับ ขอให้เจริญในการงานนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ